รถใหม่มาแล้วแต่ว่ารถไม่ดี
เดี๋ยวนะติดติดลงลงลง
ไอพยายามพยายามแยกกันไปแยกกันไปคันละสองคนนะคันละคนสองคนพอไม่ต้องไปครอบ
รางน้ำรางน้ำหลุดร้อย ไอ้มีหอไหมรางน้ำหลุดร้อย
ลงให้
ลงไปทางหัวหลุดร้อยไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะอยู่นี่ยังอยู่นะหัวหลุดร้อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
โฟกัสไปก่อน
ตรงยาวไปทาง ปลายปลายเนี่ยไปหลัง
ชีเปลือยมีกดเคสมานะคะ
สองสองครับตอนนี้ติดเคสอยู่
บ้านคนรวยหลังแลนเขียวครับผมมีหนึ่ง
แลนเขียว
เนี่ยล่าสุดหลุดตรงเนี้ยที่กูกดหัวอยู่เนี่ย
พังแล้วพี่ไอ
ตอนนี้เขาติดหอนะ
มีปะเป็น
อยู่ตรงอ่าปลายปลายทางหลุดร้อยเลยปลายทางเลยปลายทางเลย ปลายทางเลยอ่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
นะบ้านคนรวยหลังแลนเขียวชุบหอแล้วนะ
ตรงปลายเลยอยู่ตรงปลายอ่ากลับกลับไปเหินหลุดร้อย
ซ่อมเสร็จแล้วตอนนี้ไปทางเหินหลุดร้อย
กลับไปเหินหลุดร้อยเลย ตอนนี้เหินหลุดร้อยเหินหลุดร้อย
ไปจับไปจับเดี๋ยวเอาศพให้
ขึ้นนะขึ้นนะขึ้นเหมือนจะไปทางเส้นป๊อปนะ
ป้ามีหมอนะ
ตกไปทางสะพาน
อ่า
ลงไปสามแยก
สามแยกหลังนะ
อินเดียพี่ลำไม้ต่อยหักขวาไปสามแยกหลังสนอวิ่งยาวครับผมไปหลังสนอวิ่งตรงยาวสะพานเอ่อหลังหลังสนอหักซ้ายขึ้นป้าแต๋วครับผมเหินขึ้นป้าแต๋วนะไม่ขึ้นไม่ขึ้นเลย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  ลงมาผมเขี่ยลงรางน้ำมาแล้วอยู่ข้างหลัง
โอ้ย
ผมบังกลางกาเลยลุง
มันไม่ลงรางน้ำมันนี่
ไปไปตรงยาวหักขวาหน้าสนอหน้าสนอหักซ้ายไปบำเพ็ญวิ่งเส้นหน้าบำเพ็ญตรงยาวหน้าบำเพ็ญครับผม หน้าบำเพ็ญสี่แยกบำเพ็ญหักขวาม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 าหักซ้ายผมตอนนี้ก็ไปมามาหักขวาไปแล้ว
ไม้สามคนอ่ะ
ตอนนี้สามแยกโรงพยาบาลหนอนตรงยาวเลยครับตรงยาวเลยตรงยาวหักขวาอุ้ยแท็กหลุด
พายครับผมแยกนิวพายวิ่งตรงยาวหักขวาแยกนิวพายครับผม
เพราะเหลืออยู่อย่างเดียวนะยิงคนเลยก็ได้นะ ไม้นะใจเย็นๆนะ
ทางด้านของลงเหล็กครับผม อยู่ข้างลงเหล็กวิ่งยาวอยู่ข้างลงเหล็กครับผมวิ่งเข้ามาทางด้านลงเหล็กนะ
เอ้ยไอ้
ตอนนี้ใต้สะพานลงเหล็ก
เพื่อนอ่ะเขาเกิดมันกดเคสที่เดิมสองรอบแต่กูไม่เห็นห่อมาดูให้หน่อยได้ไหม
ลุงแวไม่เห็นห่อเขา
มัน ดูใช่ไหมเผื่อสายตา
ตอนนี้กำลังไปทางด้านของอยู่ในร่องน้ำร่องน้ำโอยะ
เต็มตามไม้
ตรงที่ลุงอยู่เลยใช่ไหม
ปั๊มเลยปั๊มให้มันติดอยู่ฝั่งนึงอ่ะตำรวจอย่าให้มันขับได้ตอนนี้มัน
เห็นไหมวะลุง
เหมือนในนี่นะเออ
ไอ้ด้าเปิดทำไมอ่ะไอ้ด้าเปิดทำไม
ปั๊มโอยะ ปั๊มให้มันติดกำแพงเลยปั๊มให้ติดกำแพง
ก็ไม่มีนะ
สวยเราเลยปั๊มติดกำแพงเลย
ไม่เห็นเลย
ตกตกตก
ลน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 
กดมาสามรอบแล้วนะ
แล้วเปิดฮาคิทำไมล่ะน้อง
ในเมือง
ใครเปิดฮาคิฮัลโหล
จุบแล้วหมอ หมอเตรียมส่งตัวเลยครับผมจุบแล้ว
ตายหรือเปล่า ไม่ตายค่ะ
กดโดนโดนไว้ซ่อมให้แล้ว
อย่าตันอย่าตัน
ไอ้น้องซินเทีย
ครับ
ชื่อโจมี
ซินเทียมามาหาหน่อยคิดถึง
ในท้ายรถนะคะ
คิดถึงเหมือนกัน
ไอ้โคตรนะ
กำลังไป
ชื่อ
ปั๊มโอเวอร์
ชื่ออะไรชื่ออะไร
โจ๊ะโจ๊ะ
ขอวอเจ็ดภาคพื้นครับใต้สะพานพระรามเก้านะเป็นแวกเนอร์สีดาสีเทานะสองห่อนะครับจอดนิ่งอยู่ใต้สะพานนะตอนนี้ออกแล้วครับ
ฮัลโหลดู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 คนชื่อจอยให้หน่อยดูคนชื่อจอยให้หน่อยในในของท้ายรถมีของอย่าเพิ่งทำคดี
วอเจ็ดครับเป็นแท็กนะตอนนี้ตรงยาวไป
ซ้ายอยู่ตรงเดอะโดมนะครับอยู่รางรถไฟตรงเดอะโดมนะรางรถไฟเดอะโดมนะออกมาตรงเดอะโดมนะขอเจ็ดภาคพื้นหน่อยนะ
มีมีคนเดียว
ตอนนี้ตรงยาวเลยครับตรงยาวนะอยู่ในเดอะโดมนะอยู่ในเดอะโดม
ผีให้หน่อยดิเอาผีอะมีฮอไหม
ตรงยาวไปจุดขายยาในเดอะโดมนะ
ติดอยู่แป๊บนึงนะ
เฮ้ยโฮมโปรไปเอาโฮมโปรไหมไฮ
โฮมโปรตรงยาวนะโฮมโปรตรงยาวหน้าโฮมโปรตรงยาวเลยครับตอนนี้นะหน้าโฮมโปรมีไฟนะบอกไว้ก่อนครับหน้าโฮมโปรมีไฟนะ
ไปไหน
ไอมีรถยุงด้วย
ไปทางไหน
หน้าโฮมโปรตรงยาวมางั้นร้านโฮมโปรลงมาพัน
เจ็ดรางรถไฟข้างเกมเหลืองครับผม
โหนไกลไปลงเส้นเชื่อม ดี จี ตอนนี้หักขวานะขึ้นเขาดีจีนะขึ้นเขาดีจียาวเลยตอนนี้ขึ้นเขาดีจีนะ
ขอว่าเจ็ด
อยู่บนเขาครับอยู่ตรงน้ำตกนะอยู่ตรงร่องน้ำตกนะ
เอามาไว้เอามา
น้ำตกดีจีนะ
จะปล่อยเขาน่าจะปล่อยศพคนเนี้ย
ไป
หาห่อดิ
ไปตรงยาวนะตรงยาวมาริมเล
ไม่ไงอยู่นะอยู่บนนีออนนะอยู่บนนีออนอยู่บนนีออนสีม่วงนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเคส
ริมเลตัด
ขอว่าเจ็ดภาคพูดหน่อยครับบนเขาดีจีกำลังขึ้นนะ
เก้าวอเก้าวอเก้านะ
ตอนนี้หักขวานะหัก
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
วงที่ห้าเดี๋ยวไป
หักขวาทีขึ้นเขาดีจีนะตอนนี้มาเขินมาทางเขาบ้านพักตากอากาศเล็กนะตอนนี้ฝั่งบ้านพักตากอากาศเล็กครับกำลังลงบ้านพักตากอากาศเล็กนะอยู่ตรงบ้านพักตากอากาศเล็กจะลงมาถนนดำนะครับตอนนี้กำลังจะลงถนนดำ
ผมโดนแล้วผมโดน
ตอนนี้นะครับอยู่ตรงถนนดำบ้านพักตากอากาศ
วอเก้าหน่อยวอเก้าหน่อย
ตอนนี้หักขวาไปสามแยกบ้านพักตากอากาศนะครับตอนนี้ไปบ้านพักตากอากาศใหญ่นะตอนนี้ถึงบ้านพักตากอากาศใหญ่นะบ้านพักตากอากาศใหญ่นะตอนนี้บ้านพักตากอากาศใหญ่ขอว่าเจ็ดก็คือหน่อยนะเป็นนีออนสีม่วงนะน่าจะสองห่อตรงยาวไปถนนดำมังหุ่นครับตอนนี้ตรงถนน
ไม่ตก ติดไปเลยครับไปเลย
หักซ้ายไปซิตี้วิ่งยาวครับผมตอนนี้กำลังสี่แยกไปสำลกตอนนี้กำลังไปร้อย
ข้างหลังข้างหลัง
มีห่อสอง
วิ่งเส้นร้อยสาวตอนนี้เป็นสี่แยกกาแฟสี่แยกกาแฟตอนนี้วิ่งตรงยาว
เลนดำเข้าเลนดำ
เจอหลังหลังแดงครับผมย้อนกลับมานะครับผม
ยากันตันนะยากันตัน
ร้อยสาววิ่งเส้นร้อยสาวผมเซรักอยู่ร้อยสาวนะครับตอน
ต้นรถครับ
ออกมาร้อยสามไปตึกยี่สิบสี่ตึกยี่สิบสี่หลังตึกยี่สิบสี่เสร็จหลังหลังตึกยี่สิบสี่ครับผม สวย
เจ็ดประสาทกินตันนะครับ
เอ บี ไอ ครับตอนเจ็ดเส้นดำ เอ บี ไอ ตอนเจ็ดเส้นดำ เอ บี ไอ
ล่วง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 
ลงลงลงคนขับรถ
ลุงบุญเรื่องอยู่ไหม
ไม่ไม่อยู่อยู่หน้าอยู่อยู่หน้าโรงน้ำมันมีเคส
ตอนเจ็ดตาดันเตียตาดันเตียตรงยาวตรงยาวหักขวามาทางเส้นเลี่ยงเมืองนะ
ก็เจ็ดสะพาน
หน้าโรงน้ำมันติดเคส
ตอนนี้เส้นเลี่ยงเมืองเส้นเลี่ยงเมือง วนกลับครับวนกลับวนกลับจะไปทาง
แต่กดมานะ
เลี่ยงเมืองหน้าคุกนะ เลี่ยงเมืองครับตรงยาวตรงยาวตรงยาวอยู่ตามส่วน เอ บี ไอ ครับส่วน เอ บี ไอ
ทำไมครับแรงครับ
ยาวยาวผมเลี่ยงเมืองหักขวาลงเขา เอ บี ไอ ครับ ลงมาทางแรกขวา เอาฟาร์มหรือเปล่า
แต่สปอร์ตอยู่เมื่อกี้ขอบ
ย้อนกลับไป
ขอว่าเจ็ดครับ
ไปเส้นรถออกนอกเมือง
อยู่ตรงแร่ฟ้า
แท็กดำนะหนึ่งห่อ ยังไม่เอ่ยยังไม่เอ่ย
เส้นรถออกนอกเมือง
เอานะกำลัง
หมอหมอเจอเหรอ
ค่ายทหารนะ
ตรงไหนครับ
เส้นรถออกนอกเมืองครับ
ไปสามท่อนะพี่
เข้าเข้าเข้าเมืองเข้าเมือง
สามท่อวิ่งตรงยาวครับ
บอกว่าเจ็ดหนึ่งได้ไหม
ไม่ไม่ติดเคส
ขึ้นมาทาง
เข้าหรือออก
เขา เอ บี ไอ ขึ้นมาทางเส้นดำความเลี่ยงเมืองนะเสียหลักเสียหลักเสียหลัก
ว่าเจ็ดเข้าเพื่อนนะครับ
ไปเลี่ยงมาทางซ้ายลงมาทางเลี่ยงเมือง
ค่ายทหารเลยของว่าเจ็ดหน่อย
เฮ้ยบาเลอร์เจอบาเลอร์เจอบาเลอร์เจอ
มีค่ายทหารครับ
ตอนนี้บาเลอร์มาขึ้นเขาเขื่อนขึ้นเขาเขื่อน
ค่ายทหารนะตอนนี้เสียหลักนะ มาติด
เขาเขื่อนครับเขาเขื่อนยาวเลยเขื่อนยาว
นะไม่หักซ้ายสองขึ้นนะ
เขาเขื่อนยาวล่องเขาเขื่อนครับ เขาเขื่อน เขาเขื่อนครับ วนมาทางเส้นดินเขาเขื่อนเส้นดินเขาเขื่อน เขาเขื่อนตอนนี้อยู่ในร่องน้ำร่องเขาเขื่อน
อุ้มเลยอุ้มเลย
ไอ้หน้าตึกยี่สิบสี่ไอ้หลังตึกยี่สิบสี่วิ่งตรงยาวไปร้อยสามวิ่งเส้นร้อยสามหักซ้ายไปหน้าตึกยี่สิบสี่
มันหายไปไหนแล้ววะ
หน้าตึกยี่สิบสี่
มันแยก
ยาว
เห็นล่าสุดคนตัวของคุกครับคนตัวของคุก
วิ่งยาวไปร้อยสาม ร้อยสามหักซ้ายไอ้หลังตึกยี่สิบสี่หลังตึกยี่สิบสี่วิ่งหน้าต่อไปวิ่งต่อหน้าต่อไปวิ่งต่อวิ่ง
สองสามห่อเลยนะ
หายตรงหน้า
ซ้ายไปห้าแยกคารากอนห้าแยกคารากอนวิ่งตรงยาว
ว้าวมากกับพี่ตกไม่โดนอ่ะ
ครับผมตอนนี้กำลังอยู่โรงพยาบาลกลาง
เจ็ดเขาบ้านคนรวยแลนฟ้า
โรงพยาบาลกลางตอนนี้
ที่ห่อสามห่อเลยเหรอ
เจอไหมนะโตตรงนั้นเคสตรงนั้นนะโต
ที่โตมาที่โตหักขวาไปหลังตึกยี่สิบ
ตอนนี้เห็นเคสเดียวลุงอยู่ในยอดอยู่ในยอดโคเคน
ร้อยเสา
ในอยู่ในบ้านนะคะ
หลังตึกยี่สิบสี่เอ้ยหลังตึกแดงหลังตึกแดงหน้า
เฮ้ย
อยู่ในยอดชมวิว
จกปูหน้าตกขึ้นมาพี่ หลังตึกยี่สิบสี่วิ่งตรงยาวหักขวาครับผม
เฮ้ยตลอดยัง
ใครตกรถอะไร
วิ่งยาว
อุ้ยมันขึ้นไปบนหลังคาว่ะเซฟจกปูนห้า
ลง
ไม่ได้
ลงไปทางบ้านชา
ไปไปเคสฮอดีกว่า
ลงคนนึงลงคนนึง
เจ็ดสามแยกดี
ร้อยเสาวิ่งยาว
โอเคละไปเลย
สองวันนะจะต้อง
ผมหน้าส้มปะ
นี่ป้าเจออยู่เจออยู่อยู่ร่องสตรอเบอรี่ร่องสตรอเบอรี่
ร้อยร้อยเสาไปไหนแล้วเนี่ย
คอมมอบก็อุ้มเลยถ้าคอมมอบก็อุ้มเลย ไม่ต้องอะไรแล้ว
ร่องสตรอเบอรี่น่าจะมัดแต่ง
มาทำเลยนักเรียนใหม่ทำเลย
เอ้ยเอ้ย
ไม่รู้อ่ะมันขึ้น N U L L อ่ะ
อุ้มห่อแล้วทำไมทิ้งห่อไหมอ่ะ
ขอให้ไดมอนด์เคสหนึ่ง
ผมผมไม่รู้อ่ะมันเป็น
พยานอุ้มแล้วครับ
คนไหนครับ
ข้างหน้ามันก็ดูไม่ค่อยยืดน่าจะมัดแตงแหละมั้ง
ไอ้แล้วไอ้เขาโคเคนอ่ะ
นู่นนู่นไปหาหมอเลยสุดหรอนู่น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 
ลงลงมาแล้วป้าคันนี้แหละคันนี้แหละ
มามา
กรุ๊ปโรงพยาบาลไอ้กรุ๊ปใหญ่โรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ตั้งใจ
รถทางแล้วรถทางแล้ว
ครับอยู่เลี่ยงเส้นเลี่ยงเมืองนะตรงยาวหักซ้ายหักซ้ายเขากังหันนะเหินสูงครับไม่ไกลไม่ไกล นี่เขากังหันนะ
ตรงนี้ขออนุญาต
เขากังหันวนกลับเพราะวนกลับเส้นเลี่ยงเมืองนะมันจะขึ้นสะพานสะพานขึ้น สะพานสะพานไม่ขึ้นครับสะพานไม่ขึ้นเส้นหน้าคุกเลยเป็นดับหน้าคุกไปหน้าคุก
ที่มี เอ่อ
ไปยืนหน้าคุกครับหน้าคุกเหิน
เหมือนจะเจอนีออนสีชมพู
หมอหมอหมอเหินเข้าคุกหมอหมอตอนที่ปะวะ เข้าคุกครับเข้าคุก ในคุกเสาสองครับ
ไม่เหินเข้าเลยเนี่ยเหินตรงนี้เนี่ย
เสาสี่ไปเสาห้าเสาห้าไปเสาหกครับเสาหกไปเสาเจ็ด เสาเจ็ดวนเข้าในคุกนะอยู่ตรงในคุกเสาเจ็ดเลย จะจอดซ่อมมันจะซ่อมมั้ง
ลงดิทำ
ซ่อมครับไม่ซ่อมไม่ซ่อมอยู่เสาเจ็ดมันไปเสาหกครับ เสาหกกลับไปเสาห้า
วอเจ็ด
จะเหินออกนะ
ร้านเกมหน่อยให้แยก
ห้าในคุกนะห้าในคุกเข้ามาแล้ว
ยี่ห้าให้แย่งไปอ่ะ
สวยสวยบัง
ซ้ายไปไฮเวย์ข้าง
เสาสี่ไปเสาสามครับพยายามไปเสาสามเสาสาม ไปไหนไม่ได้แล้วอยู่ในคุกอ่ะ
ขวา
เสาสามเลยแล้วเสาสามเลย
พัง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 
ซ้ายไปป้าแต๋ว
โตโตเจอหอเจอหอมุ่งหน้ามุ่งหน้าเข้าแลบเลย
ยี่ห้ายี่ห้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวโซน
เอาอินจากกันตาอินจากกันตา
ไหนอ่ะ
อยู่บนเขาอยู่เขาตกบนเขา
มารับมีรถมารับ
หนึ่งป้ามาซุปเปอร์แป๊บ
อ๋อ
อยู่ไหนป้าในแลบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่บนเขาแลบเลย
ไม่ทันว่ะ ว่ายังเจอเคสอยู่ปะเจอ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 ตอนนี้ไป
อุ้มคันนี้เหรอคนนี้เหรอที่วิ่งตามกัน
เอป้าเจอแล้วเจอแล้วป้า
ใช่พอร์ตปะ
ลงนะลงไปหลังแลบไม่ไปทางซ้ายสองขึ้นครับเถินนะเหินไป
ตรงยาตอนนี้ตรงไป
เดิมเลย
ตกแบบ ไม่ไม่
ไอ้หอเสยตูดกูดูขอโทษ
ชุบเลยไหมโอโซนครับ
ชุบเลยไหมชุบชุบเลยชุบทำเลย
ตอนนี้นะคะเราอ่างเก็บน้ำแลนฟ้านะ ไม่ไปครับหักขวาอีกทีนะไปเวทีเล็กตอนนี้อยู่หน้าเวทีเล็กนะครับเวทีเล็กตรงยาวเลย
ขอว่าเจ็ดเดี๋ยวข่าวเรียกเมืองนะจิงเกียร์ไปไหนเนี่ย
แยกแลนฟ้านะสามแยกแลนฟ้านะครับ
นีออนนีออน
แลนฟ้านะจะเข้า
เรียกเมืองเรียกเมืองเรียกเมือง
แลน
กดน้ำตกอยู่แม่ร่วง
หน้าแลนขาวหน้าแลนขาว
วงฟ้าวงแลนฟ้านะครับวงแลนฟ้านะครับ
ขาวแดงขาวแดง
เชื่อมนะครับตอนนี้อยู่เส้นเชื่อมนะไม่ไปครับหักขวาขึ้นเขาดีจีนะตอนนี้หักขวาขึ้นเขาดีจีเป็นเส้นเชื่อมดีจีนะตอนนี้อยู่เส้นเชื่อมดีจีเส้นเชื่อมดีจีนะตอนนี้อยู่ตรงเส้นเชื่อมดีจีนะอ๋อไม่ยังไม่เอ่อนะครับตรงยาว
ลงลงลงได้ได้ลงให้ลงให้ลงให้
แยก
เราเลิกหลุดไม่โดน
ตอนนี้ไปสามแยกหักขวา
แคสครับสแคสสแคส
อากินะเหมือนเดิมตอนนี้
สแคสครับสแคสสแคส
มันแคสกันกี่ห่อวะ
แลนแลนขาวศพแคสครับ
ไปทางไหนเข้าเมืองไปทางไหน
แคสหนึ่งเนาะ
ไต่ดองไต่ดองยาวไป
จะเชิญไปครับ
ไป
อยู่ในบ้าน
โรงพยาบาลแฟม
ผมครับผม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 
ตลอดนะ
ซ้ายจะลงถนนดำเหมือนเดิม
มาจะด้วยวิธีไหนก็ตามหลังจากอุ้มศพทำเวลาห้าวิครับ
ถนนดำครับถนนดำบ้านพักนะตอนนี้ถนนดำบ้านพักนะ
ขึ้นนะ
อยู่บ้านชา
ไม่โดน
เส้นดำบ้านชาเลยเส้นดำบ้านชา
ส่วนเข้าใต้
เส้นดำบ้านชา
อ่า
เออนะยังไม่เออนะเสียหลักตรงเขาบ้านพักตากอากาศ
วงแฟวงแฟวิ่งยาวนะอยู่ใต้
ไปสามแยกยาว
วิ่งยาวครับผมตอนนี้
นะตอนนี้อยู่ตรงฝั่งบันไดนะบันไดทางพักตากอากาศ
จอดรถลง
บันไดพักตากอากาศนะ
ที่ไหนครับ
วอเจ็ดนะครับแลนขาว
วอเจ็ดหน่อยไม่มีภาคพื้นเลยมีพี่ตะหลิว
กิ้งลงไปนะกิ้งลงไปถนนดำบ้านพักตากอากาศเล็กนะ
ตอนนี้อยู่
ยาวเส้นร้อยสาม
แตกเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนรอเดี๋ยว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 ทำไมมันมันเดินได้อะ
ยาวจะไปทาง
ชุบแล้วหรือเปล่าเมื่อกี้ตำรวจอุ้มไปแล้วอ่ะ
มานะเบี่ยงขวามา
ตรงยาวไปงานร้านแดง
ขับ ยาวเลยขับยาวเลยตรงบันไดยาวเลย
ซิตี้
เดี๋ยวทำทำคันนี้ง่ายกว่าไม่เปลืองของ
ส่งตัวนะส่งตัวนะ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เออส่งส่งตัวบอกแล้วตู้ซูชิพี่บอกเองแล้ว
เออไม่เป็นไรครับ
ว่าเจ็ดข้ามพื้นหน่อยนะอยู่ดีจีนะ เป็น
ตรงยาวตรงยาวตอนนี้ไปถึงหน้าเรเวลแดงนะครับ
เหินนะ
หน้าเรเวลแดงหน้าเรเวลแดง
รถตีครับพี่
เหินอยู่นะเหินอยู่บนเขานะ
จอดนิ่งจอดนิ่งครับจอด
เหินอยู่บนเขานะ
อันตามมายังอันตามต้องต่อยต้องต่อย
ซ้ายกลับขึ้นเขาดีจีอีกรอบนึง
ต่อยบูทต่อย
เขาดีจีที่จะเหินไปทางสามแยกดีจีนะ
สวย
ตอนนี้อยู่บน
ไม่ไม่ไม่ตลอด
ไต่เขาขึ้นเรื่อยๆเลยไต่เขาดีจีเรื่อยๆเลยนะ
นะ
ตอนนี้เหมือนจะเหินนะเหินไปทาง
บนสะพานเนี่ย
ฟ้านะ ตอนนี้เหินอยู่ตรงแลนฟ้านะเหินอยู่ตรงแลนฟ้าเลย ถนนดำแลนฟ้าครับตอนนี้ถนนดำแลนฟ้านะ
ตอนนี้อยู่
ไม่ไปหักซ้ายขึ้น
ไปทางสี่แยกเซนนิชอสี่แยกเซนนิชอตรงยาว
ไม่ไปครับหักขวาถนนดำแลนฟ้านะแต่อยู่ตรงเสียหลักอยู่ตรงแลนฟ้านะ
ไม่ไปหักซ้ายวนกลับ
ต้องอู่กลางเมืองใครไม้หนึ่งครับ มาเข้าผมมาจากปูนใต้
ฝั่งสตรอเบอรี่นะจอดอยู่
เหมือนจะจอดซ่อมจบปูนใต้ครบนะขอว่าเจ็ดซ่อมปูนหน่อยครับผม
ภาพพื้นหน่อยนะอยู่ฝั่งสตรอเบอรี่นะครับจอดแอบอยู่นะ
สวยสวยสวยนั่นแหละสวย
แท็กสีดำนะ
ขับไปขับไปเอาสวยสวย
เยอะมาก
วนออกวนออกจะวนออก กบปัดยางเยอะๆปัดยางเล่นไม่ได้
จอดอยู่ในพุ่มนะจอดอยู่ในพุ่ม
เลยปั๊มเลย
สวยครับ
หน้าสามท่อมา
ตก
หักขวาผมตอนนี้
เป็นไงบ้างใต้พบได้ห่อไหม
ได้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 ยี่สิบ
โอเคครับขออนุญาตขอละกัน
ในพุ่ม ฝั่งสตรอเบอรี่นะ จอดอยู่ในพุ่มฝั่งสตรอ
ตอนนี้กำลังไต่ขึ้นนะกำลังไต่ขึ้น
เบอรี่ ก่อนถึงยอดนะครับ ก่อนถึงยอดนะ จอดอยู่ในพุ่มก่อนถึงยอดนะ
ไปทางเส้นไดโนเส้นไดโนเส้นไดโนยาวเส้นไดโน
พี่เหินนะเหินมาเส้นดินนะพี่โฟกเส้นดินทางซ้าย
ขอวอเจ็ดครับกบดำส้มนะเส้นประภาคารหักขวาขึ้นเขาผีนะตอนนี้
เส้นดินเขากังหันเลยเส้นดินของกังหัน
เหินยาวนะกำลังไป
พี่โฟกตรงยาวมาตรงยาวมาตรงยาวมามองขวา
อยู่ร่องเขา
ว่าเจ็ดเลยนะจอดอยู่ใต้ฮอเลยครับ
ขอว่าเจ็ดขึ้น
อยู่เส้นไทยเดนมาร์กครับ
โดนไล่ยืดครับพี่เฮีย
หมู่บ้านเขากังหันนะ
ขอวอเจ็ดนะเส้นไทยเดนมาร์กครับเส้นไทยเดนมาร์กเป็นกบนะกบกบดำ
ลงนะลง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 
ดำส้มนะ
เจ็ดเส้นล็อกเข้า
เหินนะเหินไปใต้
เอา อี เอ็ม พี กลางหน่อยมีใครมี อี เอ็ม พี มั่ง
นะ
มาทาง
เฮ้ยเพื่อนผมตาย
นะเราอ่ะ
ทางหักซ้ายทีหนึ่งครับไปหน้า
ขออนุญาตอุ้มนะ
ใช่ครับ ต้องโดนจับด้วยครับเพราะทำร้ายหน่วยงานเขาตั้งใจตีครับ